วันนี้เรามาทานขนมจีนบ้านครูยอดกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีครูยอด ครูยอดยืนอยู่ มาก็จะเจอไอติมเลยแล้วก็ ขนมจีนสามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็มีปีกไก่หมักแช่แข็งด้วย นี่คือหน้าตาของขนมจีนไก่ และอันนี้ก็คือ ขนมจีนปลากะทิ หรือเปล่านี่แหละ อ่า อันนี้คือเมนูของที่ร้านนะคะ มีเยอะมาก มีอันปังแมนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นครูยอดกับแฟนครูยอดนะ ข้างในนี่จะมีสูตรขนมจีนปลาโด ผัดหมี่แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะ